ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาบิเดียทุจ้าหน่อยค่ะ
มันจะตก
ฮะหิมะตก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะพากันไปตลาดค่ะ นี่
รองเท้า
วันนี้ เออหิมะตกเต็มเลยค่ะ วันนี้ลบหนึ่งองศาค่ะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ นี่อ่ะน้องบิเดียทุจ้าก่อนแล้วเร็ว ทุจ้าทำยังไงลูกอันบิเดียเดินเหมือนนกปิงวิ่งเลยค่ะ เพนกวินเลยค่ะ <laughs> เนเธอร์แลนด์เขาเรียกว่าปิงวิงค่ะอ่ะนกปิงวิ่ง เอานกไปด้วยค่ะในกระเป๋าค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณลุงคุณป้าไปดู ไปไอเที่ยวตลาดนัดก่อนค่ะ ตลาดนัดทุกวันศุกร์ค่ะเนี่ยวันศุกร์ เมื่อวานก็ตกทั้งวันค่ะไอหิมะเนี่ยค่ะฮะบิเดีย เล่นหิมะก่อนเหรอคะ อืมหนาวมากเลยค่ะ เมื่อวานช่วงนี้หนาวหนาวจ้ะ อ่ะสวัสดีค่ะทุกจ่าก่อนทำยังไงคะมือ อ่าคูชโชโน่นเราไปเดินไปทางโน้นค่ะ ตลาดอยู่ทางโน้นไป let's go ว่าข้าน เราพาคุณลุงคุณป้าไปดูตลาดก่อนค่ะเออไม่ได้ไปตลาดหน้าหนาวช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยค่ะ ไป let's go ลูก เลยได้เอารถเข็นเดียไป
ควรเต้นเนอ
จะรอดหรือเปล่าวันเนี้ย เออเดี๋ยวคอนเทนต์นะ วันนี้เราจะรอดหรือเปล่าบิเดีย <laughs> สงสัยจะได้อุ้มกันมาแล้วค่ะวันนี้ บิเดียบอกว่าไม่ให้เอาไปค่ะ อยากจะเดินเล่นหิมะค่ะ ก็ให้ไปเดินเล่นหิมะเลยเนี่ยค่ะ อ่า หมวกก็อยู่ในนี้ค่ะ หมวกถุงมือมีหมดค่ะ ไป วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลย เอาวิ่งเลยค่ะ เออป๊าป๊าโรเบิร์ตก็ไปทำงานค่ะวันนี้ กิ๊บก็เลยนี่แหละค่ะ พาน้องบิเดียไปเดินเล่นตลาดก่อนจ้ะ อากาศก็ไอ้นี่แหละค่ะ มีแต่หิมะนี่แหละค่ะ หนาวอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีลมค่ะเนาะก็ ดีอยู่จ้ะมันไม่มีลมมันก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ อ่าเย็นๆแต่เราใส่เสื้อกันหนาวมาก็อุ่นค่ะ ก็โอเคค่ะ เอาวิ่งสิวิ่งแต่ไหนตลาดอยู่ไหน ในทางไปตลาด <laughs> เห็นตึกสีดำๆนั่นค่ะวิดีโอบอกด้า เอา let's go เลย วิ่งเร็วๆเลยค่ะ โอ้ฮาเจอบิเดีย บิเดียเห็นหัวใจค่ะนี่ พากันเดินเข้ามาถึงในเมืองแล้วล่ะค่ะนี่ เออบิเดียมามารถลูกรถรถรถ บิเดีย ตลาดอยู่ทางนี้ค่ะ let's go เดสกัส นี่ค่ะ เราพากันมาถึงตลาดแล้วค่ะ บรรยากาศจะ โอ้ยหิมะเต็มเลยค่ะ วันนี้ตกเยอะค่ะ แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งด้วยใช่ไหมน้องบิเดีย อ่ะเราไปดูสิคะว่ามีอะไรบ้างคะน้องบิเดีย อ่าตลาดวันนี้ค่ะ ฝั่งโน้นก็มีจ้ะก็เป็นโน่นแหละค่ะ เป็นซอยๆไปค่ะเนาะอันนี้ฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็นขายผักค่ะ โอ้ยผักชีก็มีบิเดียว้าวมีมะม่วงด้วยค่ะ นี่ มะม่วงก็มีค่ะ สามลูกเหรอคะเนี่ยสามลูกสองยูโรห้าสิบเซนต์จ้ะเออประมาณสามลูกหนึ่งร้อยบาทค่ะ ว้าว มีผักชีมี หัวโกบิก็มีค่ะ นี่ผักชีก็มีค่ะ โอ้ยผักชีลาวก็มีจ้ะเนี่ยถั่วงอกก็มีค่ะ ไอ้ผักชีลาวนี่ผักแถวนี้ เอสะระแหน่ก็มีค่ะนน ไอ้ทุกอย่างเนี่ยกำละหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะเนี่ยโอ้บิเดียเห็นไหม มีเยอะมากเลยนี่ค่ะเนาะ เยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศค่ะ มีส้มมีมะเขือเทศขายค่ะเต็มเลย อืมเรามาดูนี่ก่อน โอ้มาริฟาวเจอเพื่อนค่ะ มาริฟาวโอ้ยโอ้ย <laughs> นี่ค่ะ ดอกกระหล่ำก็มีค่ะเนี่ย ดอกกระหล่ำเท่าไหร่คะสองดอกค่ะสองยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะนี่ค่ะ เยอะมากเลยบิเดียเอากระหล่ำไปแกงอีกไหม <laughs> ไม่เอาแล้วค่ะเฮ้ยเออนี่ค่ะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะนนพ่อค้าแม่ค้าจ้ะเออ อะไรคะเนี่ย <laughs> เอาไปค่ะ คนเยอะจังเลย อันนี้ก็เป็นร้านขายผักค่ะเนาะก็มาขายประจำจ้ะนี่ฟักทองก็มีค่ะนี่ค่ะฟักทองฟักทองลูกละหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ มีอะโวคาโดก็มีค่ะมะม่วงค่ะอู้สับปะรดจ้ะนี่สับปะรดไปเดียมาดูแล้วแล้วแล้วพาคุณลุงคุณป้ามาดูสับปะรดก่อนค่ะนี่คนก็พากันมาซื้อแล้วค่ะ วันศุกร์ค่ะบิเดียดู Ananas Ananas บิเดียอันนี้เก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ ลูกละเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะเออแล้วก็มีองุ่นด้วยจ้ะโนองุ่นก็กล่องละเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ ไปน้องบิเดียฝั่งนี้ก็มีดอกไม้สวยๆขายด้วยค่ะ นี่บิเดียเห็นดอกไม้ไหมสวยหรือเปล่า
อันนี้เป็นไฟ
อันนี้ติดไฟ <laughs> บิเดียบอกว่ามีไฟด้วยค่ะอ่ะเรามาดูฝั่งนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะอืมว้าวมีพริกด้วย พริกก็มีค่ะนี่พริกถุงละเก้าสิบเก้าเซนต์จ้ะนี่
ไฟ
เก้าสิบเก้าเซนต์
อัน
อันนี้พริกอันนี้เผ็ดมากค่ะ อันนี้เผ็ดมากค่ะ เออชื่ออะไรนะบิเดีย
อันนี้
อันนี้หน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็กล่องละเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ เอ่อมีของให้ขายเยอะแยะเลยบิเดียแคนตาลูปก็มีอย่าไปกินพริกลูกอันนั้นเผ็ดมากนนบิเดียดูแคนตาลูปแคนตาลูปเออโอ้บรรยากาศแฉะมากเลยค่ะวันนี้ <laughs> บิเดียมาดูนี่ก่อน
นายแอม
นี่ค่ะบรอกโคลีค่ะ แล้วก็ดอกกระหล่ำเนี่ย กล่องนึงก็เท่าไหร่คะหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ เออแคนตาลูปก็มีค่ะ ลูกละเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ นี่แหละค่ะ พาทุกคนดูราคาของไอ้นี่ก่อนค่ะ ที่ตลาดนัดค่ะ อันนี้แตงแตงกวาค่ะสองลูกเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ นี่ แตงกวาสวยๆค่ะ
ป้าใจดี
มี ป้าดีดีไปหาป้าดีดีสิเออนะแอมอยู่ไหน เมื่อกี้โทรไอ้นี่ค่ะ คุยกับ
อยู่บ้าน
น้องแอมค่ะ อยู่บ้าน อยู่ตลาดนี่แหละ หัวไชเท้าก็มีค่ะ โอ้พอดีเขาไปยืนอยู่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่เดินไปแล้วค่ะเอาพาคุณลุงคุณป้าเดินไปดูตลาดค่ะ โอ้นี่อะไรใจน้ำแข็งก็เริ่มละลายค่ะ แล้วก็เปียกค่ะแฉะ <laughs> อันนู้นไปร้านขายปลาค่ะอ่ะเดินเลย ร้านขายปลาทอดกิบเบลิงค่ะ นี่ ปลาทอดค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยค่ะ ใครมาต้องกินค่ะ บีเดียเขาชอบชอบจ้ะ วันนี้ก็จะพาบีเดียมากินปลาทอดในร้านกิบเบลิงอยู่ไหนลูก ไหน นี่ไงคะ เดี๋ยวค่อยมากินค่ะ เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าชมตลาดก่อน โอ้อันนี้ก็ร้านขายปลาก็จะมีอยู่ร้านเดียวค่ะ ที่ตลาดเราค่ะ ว้ายดูดู horse mackerel อันนี้ปลาทูสดค่ะ เป็น horse mackerel ค่ะกิ๊บก็ซื้อไปให้น้องบิเดียต้มบ่อยอยู่ค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นปลาอะไรคะไม่รู้จักชื่อค่ะ อันนี้เป็นปลาอะไรคะเนี่ย ปลาเหมือนบ้านเราเลยค่ะ กิ๊บก็จำชื่อไม่ได้จ้ะนี่ค่ะ มีหลายอย่างค่ะ แล้วก็มี โอ้ยไม่รู้จักชื่อเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าอยู่ในตรงนี้อยู่ตรงนี้เขาจะขายกิโลละสี่ยูโรค่ะ แต่ว่าสามกิโลนี่จะสิบยูโรค่ะ จะลดค่ะ อ่า ก็มีหอยด้วยค่ะ นี่หอยก็มีค่ะ บิเดียปะ let's go อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ยสีแดงๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ขายราคาแตกต่างกันไปค่ะ เราก็ถามเขาค่ะเนาะว่ากิโลละเท่าไหร่ นี่ปลาแซลมอนตัวใหญ่ๆก็มีค่ะ มีกุ้งด้วยค่ะ กุ้งก็มีค่ะ ตรงโน้นนะคะ อ่านี่ค่ะ กุ้งปลา ปลากระเบนหรือเปล่าคะอันนี้ปลากระเบน อันนี้ปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกก็มีค่ะ นี่ค่ะ ร้านขายผักอีกร้านหนึ่งค่ะ นี่คนก็พากันมาซื้อผักเยอะบิเดียไปดูราคาผักร้านนี้สิเป็นยังไงคะ นี่ค่ะ นี่แครอทก็มีลูกนี่ค่ะ แครอทก็มีในราคาอยู่ไหนคะไม่มีเลย <laughs> อันนี้ส้มบิเดียอยากกินส้มแล้วค่ะเดี๋ยวบิเดียไปกินปลาทอดดีกว่าลูกคนก็มานี่แหละค่ะโอ้ขนาดอากาศเย็นคนก็เยอะนะคะ วันนี้ ช่วงหน้าหนาวกิ๊บก็ไม่ได้ค่อยออกมาค่ะ เออพาน้องบิเดียถ้าอากาศดีก็ออกมาอยู่ค่ะ ถ้าฝนตกก็ไม่ออกมาแล้วเดินเอาไปเดินไปดูผักเยอะมากเลยตรงนั้นลูกอืมอุ้ยกระหล่ำก็มีค่ะกระหล่ำสีม่วงก็มี นี่มาดูตรงนี้ค่ะ ว้าวนี่มีหลายอย่างให้เลือกค่ะเนาะอุ้ยคนเยอะจากกิ๊บเดินเข้าไปไม่ได้หรอกค่ะเออก็พาทุกคนชมบรรยากาศขายผักค่ะนี่ร้านขายผักตรงนี้จ้ะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ชีสค่ะ ร้านขายชีสค่ะนี่ขายชีสขายเสื้อผ้าค่ะ เออนี่บรรยากาศจ้ะโอ้ยเปียกค่ะเปียก <laughs> แฉะเนาะบิเดีย เอาเดินไปตรงนี้สิบิเดียร้านอะไรเออเราเดินไปฝั่งนี้กันพาคุณลุงคุณป้าไปดูก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างเออผ้าพันคอสวยๆก็มีค่ะเออนี่พากันเลือกซื้อจ้ะอันผืนละเท่าไหร่คะอันนี้ผืนละสิบสองยูโรเก้าสิบเซนต์จ้ะนี่ค่ะผ้าพันคอสวยๆค่ะสำหรับหน้าหนาวค่ะอ่าไปไหนต่อคะโอ้ตรงนั้นก็ร้านขายเสื้อผ้าจ้ะนอน นี่เลยค่ะโอ้มีแต่น้ำแข็งค่ะวันนี้ นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะ เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยค่ะนี่ ขายเสื้อผ้า ขายกางเกงขายเสื้อผ้าขายปลอกโทรศัพท์ก็มีค่ะ อะไรลูกบิเดียอยากเล่นน้ำจ้ะ <laughs> บิเดียอยากเล่นน้ำแล้วค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายขนมปังค่ะเต็มเลยจ้ะมีหลายอย่างมากค่ะกำลังหอมๆเลยค่ะกำลังอบมาหอมๆเลยค่ะเนี่ย อืม มีขายหลายอย่างค่ะ อาหารก็มีค่ะนี่เป็นรถมาขายอาหารแบบนี้ก็มีค่ะ แต่วันนี้เขาเหมือนไม่ค่อยมาทุกร้านหรอกค่ะ เพราะว่า ร้านแรกก็ไม่เห็นมาค่ะ น่าจะเป็นเพราะอากาศนี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นเสื้อค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าค่ะเนาะ มีทั้งกระโปรงกระเป๋าค่ะ นี่ค่ะ จะเที่ยงแล้วกิฟก็ซื้อนี่ค่ะ ปลาทอดกิฟปลิงให้น้องบิเดีย เอาเลยหยิบเลยลูก อันนี้กล่องนี้ก็ห้ายูโรค่ะ โอ้ใหญ่มากเลยบิเดีย อ่ะเดี๋ยวมัดหยิบให้ อืม เดี๋ยวค่ะนี่ นี่แหละค่ะ ร้านเขาก็ขายนี่ค่ะ คนก็พากันมาซื้อค่ะเนาะ เออแล้วก็กินกับซอสนี่ค่ะ ซอสกระเทียม อาบิเดียอ้ำกันลูกอ้ามเดี๋ยวกินเสร็จก็จะพาบิเดียกลับบ้านแล้วค่ะ อ่ะอร่อยไหมบอกคุณลุงคุณป้าอร่อยไหม yummy
คุณลุง
อ่ะพี่นุ้งนิ้งกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะกิฟก็ได้ไอ้นี่เลยค่ะ นี่ผักค่ะ ผักสะระแหน่แล้วก็ผักชีลาวค่ะเนี่ยค่ะ กำหนึ่งก็หนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกก็ซื้อร้านนี้แหละค่ะ หนวดปลาหมึกค่ะ เออน้าแอมก็กลับบ้านแล้วค่ะ พอดีนุ้งนิ้งก็เอาน้ำเงี้ยวมาฝากด้วยค่ะ ก็กลับแล้วค่ะ น้องนุ้งนิ้งกลับแล้ว มา มาอ้ำตรงนี้ เออ กินด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็มากันสองคนค่ะป๊าป๊าโรเบิร์ตไปทำงานค่ะเนาะ กล่องนี้ก็เกือบสองร้อยบาทค่ะ ปลาทอดยิบปลิงค่ะเอาไปเจอเอาซอส จิ้ม อ้ำเลยลูก เออ เล่นแล้วค่ะ เด็กหญิงบิเดีย เอามามามา อ้าม อ่าอ้าม พุชโซ กินเยอะๆลูก อืม กินเยอะๆค่ะ โอ้โห อือหือบิเดีย ชอบเล่นแล้วค่ะเนาะ เที่ยงแล้วค่ะนี่ก็คนก็ยังเดินอยู่จากโน่นแล้วค่ะตลาด ถึงโน่นแล้วค่ะ เปิดไปถึงห้าโมงเย็นนู่นค่ะ เขาถึงจะเก็บของค่ะ บิเดียมากินปลาแล้วเร็ว ค่ะทุกคนตอนนี้กิ๊บกับน้องวิเดียก็พากันมาสถานีรถไฟแล้วค่ะ อยู่ที่ตลาดนัดไม่ได้ค่ะวิเดียจะเล่นน้ำอย่างเดียวใช่ไหมคะ จะเล่นน้ำอย่างเดียวเลยน้ำแข็งใช่ไหมคะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็พาทุกคนนี่แหละค่ะ ดูตลาดนัดค่ะ วันนี้ก็แฉะค่ะ เออ ไม่น่าเดินหรอกค่ะวันนี้ ก็เดี๋ยวกิ๊บก็จะพาน้องวิเดียกลับบ้านกันค่ะ พาเขาดูรถไฟแป๊บนึงก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้น้องวิเดียกับกิ๊บขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อาวิเดียบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุจ้าก่อน ส่งจุบจุ๊บ จุ๊บ คุโช